ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา นี่มันเสื่อมไปมากดังที่เห็นนี่ บอกว่าผมประมาทจาบจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่มีพรรษามากสาย หลวงปู่มั่นผมไม่ได้มาจาบจ้วงนะ ผมเอาทำเอาวินัยเป็นใหญ่เพราะหลวงปู่มั่นไม่เคยกระทำไม่พากระทำ ไหนบอกว่าเคารพหลวงปู่มั่น ไหนบอกว่าเคารพบูรพาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สายพระกรรมฐาน ถ้าเคารพต้องเคารพที่ธรรมที่วินัย เคารพที่หลวงปู่มั่นได้ประพฤติปฏิบัติมาที่มันถึงจะถูก นี่เคารพแต่ปากนี่ แต่ใจไม่เคารพ เราไปเห็นวันนั้น งานพ่อแม่ครูอาจารย์นั่น งานเฉลี่ยสังขารพ่อแม่ครูอาจารย์เราเห็นแล้วอู้เรารับไม่ได้ เราก็นั่งอยู่นั่นแหละ เราก็ไปกราบอยู่ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูอาจารย์เราก็ไปกราบแค่นั้นแหละ แต่กราบแบบไม่ลงใจนั่นแหละ ท่านจะเป็นพระอะไรพระอริยะรุ่นไหน ระดับไหนโอ้ยก็ไม่เข้าไปเข้ากายนะไม่ได้ไปว่านะแต่ต้องเอาพระวินัยเป็นใหญ่ ที่ผมไม่ได้ตำหนิพ่อแม่ครูอาจารย์นะ พ่อแม่ ผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เป็นพระเถรานุเถระ ต้องสอนลูกสอนหลานที่มันถึงจะถูกเนี่ย หรือยังไง พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ที่ หรือยังไง เวลาลูกศิษย์ลูกหาตำหนิก็ต้องยอมรับที่ ผมไม่ได้มาจากเจ้าให้ครูอาจารย์นะเพียงพูดให้ฟังแค่นั้น อย่าบอกว่าผมไม่ไว้หน้าพ่อแม่ครูอาจารย์ โหผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นผมไม่ได้ประมาทจากเจ้าให้ครูบาอาจารย์นะ แต่นี่คือธรรมคือวินัยไง ผมจะถามพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าเคารพพระเจ้าหรือไม่ นี่ถามแค่นี้ เคารพไหม ถ้าเคารพทำไมจึงกล้าทำแบบนี้ ไม่เห็นเลยดิอานนท์ ถ้าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะถ้าเห็นอย่าพูดด้วย ถ้าจำเป็นต้องพูดด้วยแล้วพระเจ้าค่ะพึงตั้งสติให้ดีนะอานนท์ เห็นไหมล่ะ ไอ้พวกเรามันเลอะเทอะไหมล่ะ เดี๋ยวสายนั้นสายนี้เอาพรรษามาอวดอ้างกันกันเลย พรรษามากสมควรที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพระลูกพระหลานที่เป็นมีพรรษาน้อยๆที่ เหมือนกับพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างให้ลูก จะเป็นลักษณะเหมือนสัตว์เดรัจฉาน ที่พวกปูเดินขาเขเป๋ซ้ายเป๋ขวา ลูกก็เป๋ซ้ายเป๋ขวาตามผู้เป็น พ่อผู้เป็นแม่ด้วย ผู้เป็นครูผู้เป็นบาพากระทำมายังไงลูกศิษย์ก็ตามนั่น แต่ผมนี่เคารพพระเจ้านี่ หนึ่งเดียวเท่านั้น อย่าบอกว่าผมประมาทว่าครูอาจารย์ผมไม่ได้ประมาทนะ ยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมผมก็ไปกราบอยู่ แต่ผมเห็นพระวินัยด่างพร้อยผมรับไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าผมไม่พูดแล้วใครจะพูดล่ะ อย่าไปว่าเพิ่นนะเป็นบาปเป็นกรรมนะจะว่า ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น ที่พูดนี่เคารพพระพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านจะเป็นอะไรเป็นพระอริยะอริยะก็แล้วแต่ยกไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม แต่ท่านต้องเคารพพระวินัย สอนลูกสอนหลานนี่คือพ่อนี่คือแม่นะลูกเราได้ดีเพราะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคืออะไรคือพระวินัยนี่ ท่านวางไว้สมบูรณ์บริบูรณ์ให้พวกเราปฏิบัติตาม ไม่มีคำว่านอกลู่นอกทาง เป็นล่มโพล่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของลูกให้อุบาสกอุบาสิกาหรือพระเถรเณรชีเป็นลูกเป็นหลานกราบไหว้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์มันถึงถูก ทำไมต้องให้พระลูกพระหลานตำหนิด้วย หรือจะว่าไง นั่นเรื่องของเรื่อง อันนี้ไม่ได้ประมาทจากจ้วงพ่อแม่ครูอาจารย์นะเพียงยกธรรมยกวินัยเป็นใหญ่ สากายบุตรพุทธชิโนรส พวกเราไม่เป็นสักกายบุตรพุทธชิโนรสเลย เป็นอะไรล่ะ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เมื่อเรายังผิดพระวินัยอยู่ก็จะสอนลูกสอนหลานด้วยนี่ ตั้งอย่างนี้นะลูกภาวนาอย่างนี้นะ จึงจะสามารถไปพระนิพพานได้ ต้องทำจิตทำใจอย่างนี้อย่างนี้สอนก็ได้แค่สอนก็ไม่ได้ว่า แต่ทำไมจึงไม่สอนเริ่มต้นบ้าง นี่ศีลสมาธิปัญญาทางเดิน ทำไมจึงสอนอย่างนั้น ละวางนะลูกอย่าไปยึดมั่นถือมั่น นี่ละสิ่งต่างๆออกจากกายออกจากใจ เพราะไม่มีอะไรเป็นของของเรามันสอนได้ มีตำราสอนนี่ นั่นแต่ทำไมจึงไม่สอนเบื้องต้น เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์รูปหนึ่ง นี่หน้าที่ของเธอนะ ถ้าพวกเธอไม่รักษาใครจะรักษา ถ้าพวกเธอไม่ปฏิบัติตามใครจะปฏิบัติตาม เห็นไหมล่ะ แม้เราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักพระวินัยเราตถาคตก็ยังปฏิบัติตาม แสดงให้พวกเธอเห็น ด้วยเหตุด้วยผลแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จะต้องเข้าใจด้วย ดูพระองค์พระมหากัสสปะเถระเจ้าดิ เคารพขนาดไหนล่ะ นั่นแหละคือของแท้เป็นแบบนี้ พวกเรานี่มีเจ้าของปลอมไหมล่ะ เดี๋ยวยกธรรมยกวินัยเป็นใหญ่ดิ นี่ หัวใจของพุทธศาสนา ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ เห็นไหมล่ะถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ผมไม่ได้มาจากจ้วงพระครูอาจารย์นะยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อม เพียงพูดเพื่อความสามัคคีให้เกิดที่ธรรมที่วินัยเท่านั้น สาธุไม่ได้ไปว่า หมู่คณะ ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น แต่นี่ของจริงเป็นอย่างนั้น สอนก็สอนตามนี้ที่ มันก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปเป็นประเพณีต่อไป พอเข้าวัดก็นุ่นไม่กราบศาลนุ่น กราบพญานาคนุ่น เห็นไหมเราไปเนี่ย ขนาดวัดพระครูอาจารย์นะ นางกวักนุ่น ไม่บนบานศาลกล่าวนุ่น อะไรล่ะ หรือนาคราชนุ่นว่า ศรีสุโธนุ่นว่า จะอะไรบ้างเต็มอยู่นั่น สารพัดพอเข้าไปในวัดนั้นบวงสรวงแล้วเซ่นไหว้แล้ว นี่เลยคือพระพุทธศาสนา นั่นแหละเดรัจฉานวิชา การกราบไหว้ ที่นอกเหนือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็คือเดรัจฉานวิชา พวกนี้สอนพวกเราได้เลย พญานาคสอนพวกเราได้เลย แค่สัตว์เดรัจฉานนะ งูตัวหนึ่งเท่านั้นมีอะไรดี นั่นเวลามันโกรธมันเกลียดมามันก็ฉกกัดให้เราตายแค่นั้นแหละ มันรู้อะไรล่ะ ไปกราบไปไหว้มันดิ ขอพรจากพญานาคพญานาครู้หนังสือเลย นี่ทุกขติภูมิสัตว์เดรัจฉาน นี่มันรับนับวันที่จะเสื่อมไปมาก ศาสนาเรานี่ ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันที่ตามที่วินัยพระเรานี่แล้วจะเอาอะไร สอนลูกสอนหลานต่อไปในภายภาคหน้าโน้น มันก็จะจมไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆ อาจารย์ของอีฉันพาธรรมา อาจารย์ของกระผมพาธรรมาเห็นไหมล่ะ มันต้องวกมาที่ตัวเอง พร้อมหรือยังนี่มันตรงนั้น พร้อมที่จะ ทำบุญทำกุศล ในพระพุทธศาสนาหรือยัง พร้อมด้วยความเคารพ ในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือยังพระเรานี่ มันก็ยาก ไปไหนก็เห็นดังที่เห็น เพื่อตัวเอง เห็นไหมล่ะ ทำยังไงจึงจะมีลาภสักการะความสรรเสริญเดือนยอมันก็แค่นั้น เดี๋ยวเราไปนี่หนูที่เห็นนั่น ขนาดวัดพระครูอาจารย์นั่น พระก็เต็มอยู่ผู้ชายก็เต็มอยู่นะ ทำไมจะต้องให้สตรีเพศ มาประเคนน้ำปนะด้วย ถ้าไม่มีผู้ชายก็เป็นอีกแบบนึง พวกลูกหลานเห็นหลวงปู่ฉันไหมล่ะ มันก็ไม่ผิดนี่เจ้าค่ะ นั่นแหละ ก็พระก็เต็มอยู่นั่นโยมก็เต็มอยู่นั่นก็ใช่มันไม่ผิด ก็ไม่ได้ว่ามันผิดแต่มันไม่สมควร เดี๋ยวเข้าใจยัง การไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์นั่นน่ะ เราไปทำวัดครูบาอาจารย์ พระก็เต็มอยู่เณรก็เต็มอยู่นั่น อุบาสก มัคคนายกก็เต็มอยู่นั่น ชงแล้วก็ให้ท่านครูบาอาจารย์พามาที่จะว่าอะไร เจ้าฟ้าเจ้าข้าน้ำชาเจ้าข้าเจ้าขาอยู่นั่น เห็นไหมล่ะมันเสื่อมไหมล่ะ สมควรที่จะเคารพในครูในบาที่ แยกแยะให้มันถูกที่ เราจะเข้าไปนั่นสมควรไหมนั่น มันต้องรู้ที่ ไม่สมควรเราก็หลบมาที่เพราะงานนี้เป็นงานประชุมของครูบาอาจารย์ ที่อาจสงเหมือนกัน ขนาดวัดพ่อครูอาจารย์นั่นน่ะ ผู้หญิงขึ้นไปทำความสะอาดเฉย ก็ไหนบอกว่าอาจสง เขียนไว้ด้วยห้ามสตรีเพศขึ้น แต่สตรีเพศมาทำความสะอาดที่นี่นะ เห็นไหมล่ะเราก็เห็นข่าวอยู่นี่ ลูกหลาน ขึ้นบันไดขึ้นมาที่อาจสงนะ ขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ ไปเช็ดข้างบนหน่อยนะ ที่พระพุทธรูปนั่นน่ะมันสกปรกมีหยักไย่ ผู้หญิงเขาก็ขึ้นเด็กเขาก็ไม่ทราบนี่นักเรียนนะ เห็นไหมล่ะ เจ้าอาวาสลามกก็เอากล้องโทรศัพท์ถ่ายข้างล่าง ลูกก็เห็นนี่ ออกข่าวน่าเกลียดไหมล่ะ อีพูดไม่ได้ประมาทแค่นั้น แต่หลวงปู่เห็นพวกพระเรานี่ประมาทธรรมประมาทวินัย มาเลยกระเทือนใจเราเท่านั้น เราไม่ได้ประมาทเจ้าหมู่คณะพ่อครูอาจารย์ อยากเห็นความสามัคคีปองดองกันเกิดขึ้น ทำยังไง ความสามัคคีจึงจะเกิดขึ้นที่ธรรมที่วินัยโดยถ่ายเดียว พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยเพราะความ ต้องการความสามัคคีให้เกิดในคณะสงฆ์เท่านั้น ต่างฝ่ายก็ต่างมีจิตใจที่เคารพในพุทธเจ้า จบตรงนี้นะ นี่เรื่องของเรื่องมันเราจะเห็นตรงนี้ตรงที่พระวินัยนี่ว่าใครเคารพพระพุทธเจ้า และใครไม่เคารพพระพุทธเจ้า ใครเป็นพระแท้ใครเป็นพระเทียม จะเห็นที่พระวินัยเป็นใหญ่ เขาหลังเข้าใจด้วย ถ้าพระไม่อยู่ในธรรมในวินัย ก็แสดงว่าไม่ใช่ของแท้ นี่เพชรนิลจินดาอยู่ที่นี่ทองคำอยู่ที่นี่ นี่อริยทรัพย์ ขุมเงินขุมทองขุมทรัพย์อยู่ที่นี่ ทางเดิน อยู่ที่นี่ ไม่ใช่อยู่ที่อื่นนี่ เราจะเห็นตรงนี้แหละ ให้เราไปไหนมาไหนเราจึงเราแวดระวัง ก็เรื่องนี้แหละ เราอยากเห็นหมู่คณะที่เคารพพระพุทธเจ้า คือเคารพธรรมเคารพวินัยร่วมกัน สง่างามมากนะเป็นเนื้อนาบุญของโลกสมบูรณ์บริบูรณ์ เรื่องมรรคเรื่องผลสว่างไสวอยู่ทุกเมื่อ เพราะอะไร เพราะเคารพพระพุทธเจ้าเพียงเคารพพระพุทธเจ้ากิเลสก็ถูกเผาไปบางส่วน นั่นแหละ เมื่อพระรูปใด อุบาสกอุบาสิกาคนไหนเคารพธรรมเคารพวินัยคือเคารพพระพุทธเจ้ากิเลสก็ถูกเผาไปบางส่วนแล้ว เบาบางไปเรื่อยๆเบาบางไปเรื่อยๆ เพราะพระวินัย ศีลของพระเผากิเลสไปเรื่อยๆเป็นกิเลสอย่างหยาบ เห็นไหมล่ะ ไม่มีที่บอกว่าพระพุทธเจ้าให้ บอกว่าการถือพระวินัยเป็นการยึดมั่นถือมั่น มีในพระสูตรไหนล่ะ นั่นเรื่องของเรื่อง ผมมันเรียนน้อยหน่อย ไม่ได้เรียนมากแต่เรียนด้วยความเคารพศึกษาด้วยความเคารพเท่านั้น อยากเห็นท่านมหาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เรียนมากรู้มาก เป็นเสาหลักให้กับ ศาสนา เป็นร่มโพล่มใจให้กับพระลูกพระหลาน สอนพระลูกพระหลานให้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา อยากเห็นความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในกึ่งพุทธกาลเท่านั้น ที่เทศไม่ได้ประมาทจาบจ้วงเพราะเป็นครูอาจารย์นักกราบขอขมาด้วย ไม่ได้ก้าวร้าวหมู่คณะครูบาอาจารย์แต่ต้องการความสามัคคีให้เกิดขึ้นในพุทธศาสนาเท่านั้น หวังว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะคงจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็แสดงว่านี่มิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้วใจเป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาอเวจีเป็นจิตพระเทวทัต ศาสนาพระพุทธเจ้า ย่อมที่จะเคารพ เห็นไหมดังที่ยก พระสูตรให้ฟังเมื่อกี้นะ สามเณร ที่เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรยังตำหนิพระสารีบุตร ห่มผ้าคล้องผ้าไม่เป็นปริมณฑล นี่ที่พระสารีบุตรนั่น เอาผ้าซ้อนนี่ ผ้าสบง แล้วก็ผ้าน้ำฝนข้างใน ผ้าน้ำฝน มันยาวกว่าผ้าสบงที่ มันก็ยาวออกมาเป็นคืบนู่นสารีบุตรก็รีบนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บสามเณรเด็ดเนี่ย สามเณรที่เป็นลูกศิษย์ก็ ท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตร ท่านห่มผ้าไม่เป็นปริมณฑลแบบมองปั๊บขอบใจนะขอบใจนะสามเณรเห็นไหมล่ะ พิจารณาดูที่ ท่านเคารพธรรมขนาดไหน ท่านไม่ได้เคารพสามเณรนะแต่ท่านเคารพธรรม ต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าหลวงปู่หลวงตารูปนี้ประมาทจากจ้วงหมู่คณะพ่อแม่ครูอาจารย์ เทศขึ้นเพื่อต้องการความสามัคคีเท่านั้น ดังที่เห็น ถ้าความสามัคคีเกิดนี่โอ้สง่างามมากนะ พระพุทธเจ้าผู้เป็นครูผู้เป็นบาผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ จะได้แย้มด้วยความสุข ปลื้มปีติด้วยความสุขที่มีลูกดีบุตรดี ทั้งสตรีเพศและบุรุษเพศ เรามีลูกมีหลานถ้าลูกหลานดีอยู่ในโอวาทเราก็มีความสุข แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ ขึ้นอยู่ที่การกระทำของพวกเราชาวพุทธ ดีกว่าที่จะมาทะเลาะกันเอง ออกลิงออกลายออกทีวีทะเลาะกัน มันงามไหมล่ะ ทำไมจึงไม่เก็บ กักรักษาความรู้ความสามารถ มาพินิจพิจารณาไต่ตองตัวเองสอนตัวเอง แล้วค่อยปกป้องพระพุทธศาสนาถ้าศาสนาอื่นศาสดาอื่นเข้ามายุ่ง อันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ เห็นไหม ต่างทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งอุบาสกอุบาสิกา พระเถรเณรชีโอ้ย มันชักจะเป็นไปเหมือนกับที่ อุบาสกอุบาสิกาก็พูดจริงหลวงปู่ครับผมว่ายุคนี้ก็สัญญีเกิดแล้วนะ กุลียุคเกิดแล้ว เขาเป็นอย่างนั้นนะเราเลยว่างั้นนะ พิจารณาเอานะของใครของมันนะต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายเอาตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งก่อนลูก ไปสนใจคนอื่นสนใจตัวเองนั่น ให้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นใหญ่ เป็นที่ฝากเป็นฝากตายบั้นปลายสุดท้ายแห่งชีวิต ไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นะเราเลยพูดอย่างนั้น นั่นการที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆ เป็นเหมือนกับเรือสำเภาใหญ่ นำพาเราข้ามมหาสมุทรโดยที่เรือไม่แตก ไม่ล่ม ข้ามฝั่งได้อย่างสบายเห็นไหมล่ะ อำนาจพระพุทโธ ขนาดพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้ตายคาพระพุทโธ ทุกขติภูมิปิดประตูไม่ดับ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนรกปิดประตูเลย พุทโธเกาะในจิตพุทโธพุทโธพุทโธช่วงตายน่นทะลุขึ้นสู่เทวโลก เห็นไหมล่ะ นี่ บุญหนัก สักใหญ่ไปเกิดในเทวโลกเป็นเทพ เป็นนางเทพธิดาเทพบุตรที่สว่างไสวครอบไปในมือโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลนู่นเห็นไหมอำนาจพระพุทโธตัวเดียวนะ หอมฟุ้งกระจายครอบไปหมดทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ แค่นี้ไม่ต้องเป็นบอกว่าต้องสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นี่ มีในหลักคำสอนทั้งนั้น ที่เทศนี่ที่พูดที่ไม่ได้ออกจากหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะ พูดเพื่อยังพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงเท่านั้น ไม่ได้พูดเพื่อประมาทจาบจ้วงหมู่คณะพระครูอาจารย์นะฟังเป็นธรรมอย่าฟังเป็นอธรรม ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปประพฤติปฏิบัติ